สุดยอดเซตนี้ 1,299 บาทนะคะ แล้วก็เลือกเครื่องเคียงได้หนึ่งอย่างนะคะคุณผู้ชมทบ้า แล้วก็อันนี้เป็นผักที่เราสั่งมา อันนี้เป็นปลาหมึกวาซาบิ และอันนี้ก็เป็นเบียร์ที่เราสั่งมาโซนแก้วฮะคุณผู้ชมทบ้า มา เมนูที่ลูกสาวอยากกินค่ะ
แต่คุณแม่กินก่อน
เดี๋ยวคายไปให้ก็ได้ จึงอ่ะคุณอาจะเริ่มกันที่คุริมิ สัว อันนี้เป็นส่วนของสะโพก
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่สะโพกของเนื้อวัวธรรมดา
เป็น
เป็นเนื้อวัวที่มีความคิดดีเพราะเขาจะเก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่
อ่า
มา น้ำจิ้มที่นี่เขาดีมาก ฉ่ำมาก ตรงส่วนสะโพกที่เอาไว้โยกคนที่ใช่มันเลิศจริง อันนี้ส่วนนี้ กับผักด้วยสักหน่อยแล้วกัน คิดถึงพ่อกับแม่ที่จำป่นอยู่บ้านจัง ทำไมไม่มีวาสนามากินแบบเราเนี่ยเอา
เอา
มา หอยนาง พี่นารากินหอยเพราะว่าพี่นาราต้องโดบไง
พี่อามีแฟนแล้วเหรอ
พี่นารามีผัวค่ะ
ไม่ได้หรอก อ๋อ พอนะ
นี่มันเยอะ อันนี้มันจะน้อยหน่อย อันนี้ก็มันก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ไม่มันเลย
เราเนี่ย
มันอยู่
หา
นิดอ๋อ
เราเนี้ย
นิดนึง
เราเนี้ย
อันนี้โคตรมัน เนื้อเสร็จแล้วค่ะ กินข้าวไม่กินหวานก็ หวานนะเนี่ย
หวานเหรอ
หวานเลย
หมายถึงตาหวานเนี่ย
พี่ไม่ชอบดอกกุหลาบครับพี่แพ้
เอ้า
เอาไอ้สัส เอาจบเลย จบเลย จังๆเลยอ่ะ
ไม่ได้มาด้วยกัน
อ่ะไหนมึงลองแก้ตัวกูดูสิ
เจอกันกลางทาง
อันนี้ให้ปูนาแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ปูนาทำงานหนักมาก ทรงงานหนักมาก แต่ค่าคอมเยอะกว่าเงินเดือนกูเชื่อไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเดี๋ยววันนี้กูมาเอาค่าคอมมันได้อีก อยู่แล้ว งงมาก
ทุกวันนี้รวยกว่ากูแล้วนะ